ผมไม่รู้เหมือนกันฮะ แต่เราไปที่ที่หนึ่งได้ไหมฮะ ที่นั่น อาจทำให้ผมได้รู้ความจริง
เรื่องนี้เขาไม่คาดหวังเรตติ้งอะไรเลยเขาหวังแต่ว่า ขอให้เรื่องนี้มันเป็นกระแสมันเป็นที่พูดถึงของคนหมู่มากเขาก็ happy แต่ในระยะยาวเราคิดว่าละครเราน่าจะสร้างกระแสแล้วก็สร้างเรื่องที่พูดถึงต่อไปอีกยาวนานต่อไปแค่นี้เราก็ดีใจแล้วครับ
เอาป้าแจ๋วคะเป็นยังไงบ้างคะ กับเรื่องนี้เหมือน
ก็
เออไปไป
กับที่ป้าแจ๋วเคยบ่นบอกว่า ในทีวีแบบเรตติ้งมันไม่แต่ว่าคนดูชอบอะไรแบบเนี้ย
คือตอนนี้ก็สบายใจไปในระดับหนึ่งก็คือจากผลตอบรับที่มันอยู่ใน Twitter ในออนไลน์ทั้งหลายแหละมันค่อนข้างดีมันพุ่งตรงมาหาเราเยอะอะโดย direct เลยเข้าไปดูแล้วก็ ต่างชาติในต่างประเทศอื่นๆเขาก็สนใจเรื่องนี้แล้วก็สนุกสนานไปกับมันอันนี้ก็ดีใจแต่ที่ดีใจกว่าคือ ตอนนี้มีคนเนี่ยทวีตมาบอกเลยว่า พ่อกับแม่ชวนดู จริงๆเขาไม่กล้าดูแต่ตอนนี้แม่เป็นฝ่ายชวนดูหรือดูกับคุณย่าคุณยายอะไรแบบเนี้ยแล้วคุณย่าคุณยายก็ไม่เคยรู้จักละครวายดูไปก็สนุกแล้วก็ ชอบเต้าหู้รักเต้าหู้อะไรแบบเนี้ยมีความรู้สึกว่า ตอนนี้ตัวละครเนี่ยมันก็ได้ทำหน้าที่อย่างที่พี่คาดหวังเอาไว้คือมันเป็นละครสำหรับครอบครัวจริงๆให้ครอบครัวดูแล้วก็มีความสุขแล้วก็สร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันได้ดีขนาดนี้
ป้าแจ๋วครับกระแสมันเป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่ทีแรกไหมครับผม
เรื่อง
ตอนนี้เป็นแล้วคือก่อนหน้านั้นน่ะมันยังไม่ได้อย่างที่เราหวังอยากจะให้คนในครอบครัวได้ดูร่วมกันใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยเริ่มได้แล้วแล้วเรารู้สึกว่ามีความสุขมากคือไปที่ไหนเนี่ยก็มีอย่างไปหาหมอตาเนี่ยคุณหมอยังบอกเลยว่าได้ดูแต่ไม่ได้ดูทุกตอนนะแต่บอกว่าเอ้ยมันมีประโยชน์กับครอบครัวนะอะไรเงี้ยคุณหมอก็ยังบอก
ป้าแจ๋วขออนุญาตถามเรื่องเรตติ้งเนี่ยทางช่องมีพูดอะไรกับป้าแจ๋วบ้างไหมฮะ
ไม่พูดเลยช่องก็โอเคกับเราช่องเขารู้ตั้งแต่แรกแล้วเจ้านายทั้งหลายแหล่ของทุกคนของเราเนี่ยบอกแล้วตั้งแต่ต้นว่าเรื่องนี้เขาไม่คาดหวังเรตติ้งอะไรเลยเขาหวังแต่ว่า ขอให้เรื่องนี้มันเป็นกระแสมันเป็นที่พูดถึงของคนหมู่มากเขาก็ happy ซึ่งตอนนี้ถามว่าเจ้านายเราเนี่ยเขาก็ happy ในส่วนหนึ่งตรงที่ว่า มันไม่ได้มีกระแสเฉพาะในประเทศไทยอย่างเดียว แต่ว่ามันมีกระแสไปยังต่างประเทศด้วยประเทศต่างๆ ตอนนี้อย่างคนฟิลิปปินส์ก็ชอบมาก มันไปติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในฟิลิปปินส์ด้วยในขณะที่เรา on simulcast แล้วก็คนญี่ปุ่นเนี่ยก็รอเวอร์ชันญี่ปุ่นที่จะต้องมีซับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยให้ออกมาให้ดู ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดู คนเกาหลีก็ยังไม่ได้ดู แล้วก็คนฟิลิปปินส์ดูแล้ว คนไต้หวันดูแล้ว มีภาษาจีนเข้ามาเยอะเยอะมาก แล้วรวมถึงคนจีน คนจีนที่ไม่ใช่จีนไต้หวัน ไม่รู้ไปหาที่ไหนดูเขาก็เริ่มมีการถกเถียงพูดกัน แล้วก็ละครของเราก็ไปติดอยู่ในอันดับที่ 20 ของเว่ยป๋อด้วย ก็คือหมายถึงว่าเป็นที่น่าสนใจ อาจจะได้ดูหรือไม่ได้ดูก็ไม่รู้ แต่ว่าเป็นที่น่าสนใจของคนจีนที่อยู่ในแผ่นดินใหญ่ จริงๆอ่ะเราเข้าใจนะเรื่องตัวเลขเรตติ้งของการขายโฆษณาในช่องเนี่ย แต่ทีนี้ ทั่วโลกอ่ะมันก็มีปัญหากับเรตติ้งแบบนี้เหมือนกัน คือตัววัดอย่างเงี้ย อย่างสมมติว่าการวัดเรตติ้งในประเทศไทยเราใช้ตัวสุ่มแค่1,000 1,000 สุ่มเท่านั้นเอง มันน้อยมากเมื่อเทียบกับคนที่เป็นหลาย ๆ ล้านคนในประเทศไทยอ่ะ คือมันอาจจะทำสถิติได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์นัก เพราะฉะนั้นการฝากชีวิตไว้กับเรตติ้งอย่างเดียวอ่ะมันก็ทำให้เราเครียดไปเปล่าๆตอนนี้เราเลยมีความรู้สึกว่า ตัวเรตติ้งอ่ะมันมีความสำคัญต่อการขาย แต่ในขณะเดียวกันพฤติกรรมของผู้บริโภคของเราอ่ะมันไม่เหมือนเดิมแล้ว ไม่ได้ดูทีวีตามเวลาที่ออกอากาศจริง มันไปดูย้อนหลังก็ได้ หรืออยากจะดูรวดเดียว 16 ตอนจบก็ได้ แต่สิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้หลังจากที่เราเคยพูดเรื่องว่า อยากให้คนดูของเราช่วยกันดูในเวลา real time หน่อยเพราะว่าเพื่อจะช่วยเรตติ้งทุกคนก็พยายามจะเปิดเข้ามาในช่อง 3 ดู real time เพราะว่าบ้านตัวเองมีกล่องหรือไม่มีกล่องไม่รู้เขาอาจจะไม่มีกล่อง แต่เขาคิดว่าการเปิดทีวีของเขาว่าสามารถที่จะทำให้ เรตติ้งเราดีขึ้น แต่เราก็ชี้แจงว่าอาจจะไม่ได้ดีขึ้นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นลองไปดูใน3 plus ดูในอะไรพวกนี้ด้วย เขาก็ทำนะ บางบ้านเนี่ย3 plus มันดูในมือถือมันเล็กเกินไปใช่ไหมเขาก็จะเปิดทั้งทีวีจริง แล้วก็เปิด3 plus ทิ้งเอาไว้เพื่อให้มันมียอดวิวขึ้น ตอนนี้ยอดวิวใน3 plus อ่ะมันก็มากขึ้นจนเรารู้สึกว่าดีใจ ยอดตามย้อนหลังดูย้อนหลังก็เยอะ ยอดดูที่เป็น on time จริงๆก็โอเค
ว่าไงคะ
ก็ดีกว่าเดิมเยอะมากอ่ะ เรารู้สึกว่า คนดูให้ความสนใจแล้วพูดต่อกันเยอะ ซึ่งเรามีความรู้สึกว่า ถ้ามันไม่พูดต่อเนี่ย เราก็แย่เหมือนกัน แต่ตอนนี้พอทุกคนพูดต่อกันไป เราก็เลยรู้สึกว่า คนดูก็ถูกเราตก <laughs> เขาเรียกว่าอย่างนี้ใช่ไหมถูกเราตกมาก
ใช่ใช่ใช่
เราก็ตกเขาได้มาดูแล้วไม่ได้ตกเฉพาะวัยรุ่นอย่างเดียวนะเราตกผู้ใหญ่ได้มาดูด้วยอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเป้าหมายที่เราทำไว้อะมันก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จพอสมควร แล้วก็ ไอ้ละครของเราเนี่ยอาจจะจบภายในอาทิตย์หน้าแล้ว แต่จริงๆแล้วไม่ต้องกลัวหรอก เพราะว่า DNA ของละครเราเนี่ยฝังร่างอยู่ใน3 plus กับอยู่ใน Netflix ต่อไปอีกยาวนานหลายเดือนหลายเป็นปีเลยละมั้งคือถ้ามีคนชอบก็อาจจะมาดูย้อนดูซ้ำหรือดูใหม่แล้วก็พูดถึงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถึงจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเปรี้ยงปร้างทางด้านตัวเลขเรตติ้งในตอนนี้ แต่ในระยะยาวเราคิดว่าละครเราน่าจะสร้างกระแสแล้วก็สร้างเรื่องที่พูดถึงต่อไปอีกยาวนานต่อไปแค่นี้เราก็ดีใจแล้วครับ
เจคือละครเรื่องนี้เป็นละครที่ทดลองเอามาฉายในช่วง prime time ของช่อง ทีนี้พอเรตติ้งมันออกมาอย่างนี้ต่อไปละครแนวนี้อาจจะไม่ได้มีปรากฏในช่วง prime time ของช่องแล้วเลยหรือเปล่าป้าแจ๋ว
ก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่แต่คิดว่าก็อาจจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะว่าจริง ๆ แล้วการสร้างพฤติกรรมใหม่ให้คนดูอ่ะมันต้องมีการทดลองก่อน ถ้าทดลองแล้วมันยังไม่ดีเนี่ย อาจจะต้องย้ายไปอยู่ในเวลาที่มันสมควรจะอยู่ก่อนไหมคือช่วง5 ทุ่มไหมแล้วถ้ามีเรื่องที่มันเหมาะกับในช่วงตอน2 ทุ่มครึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่เป็นชายชายหรือเป็นหญิงหญิงก็ตามเนี่ยถ้าเขาคิดว่ามันเหมาะสมที่จะออกได้ แล้วก็พฤติกรรมของคนดูเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ช่องอาจจะพิจารณาใหม่ให้มันออกกลับมาออกอากาศในช่วงเวลา prime time อีกครั้งก็ได้ แต่เดี๋ยวนี้บอกได้เลยว่า prime time ไม่ใช่ prime time ก็คือเวลา prime time ที่แท้จริงอ่ะมันไม่มีแล้ว เพียงแต่ว่าเราจะสร้างปรากฏการณ์ยังไงให้คนกลับมาใช้เวลาใน prime time เนี่ยดูละคร ซึ่งตอนนี้ ละครของเราเนี่ย นึกออกไหมว่าคนอยากรู้เรื่องต่อ เขาก็เลยพยายามจะต้องมาดูในเวลาจริง เพราะว่าไม่อยากไปดูย้อนหลัง หรือว่าไม่อยากไปดูหลังคนอื่นเดี๋ยวจะตกข่าวตกอะไรไป เราก็มีความรู้สึกว่าตรงเนี้ย มันสนุกสนานดีตรงที่คนเริ่มกลับมาดูละครในเวลา prime time ใหม่ แล้วก็มีหลายคนที่เขาก็เขียนมาบอกเขาไม่ได้ดูละครทีวีนานแล้ว ไม่ได้เปิดทีวีดูนานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ดูช่องสามมาหลายปีแล้ว นี่เป็นครั้งแรกเป็นเรื่องแรกที่เขาได้กลับมาดูช่องสามใหม่ แล้วคิดว่าช่องสามใจกว้างนะที่สามารถทำละครแนวเนี้ยออกมาให้คนดูที่เป็นวงกว้างได้ดูในช่วงเวลา2 ทุ่มครึ่งได้ จริงๆแล้วความสำเร็จที่ได้จากการทดลองครั้งนี้เราว่ามันก็ไม่ได้สำเร็จโอ้โหแบบตูมตามหรอกแต่ที่แน่ๆ อันหนึ่งคือช่องเริ่มเห็นทางแล้วว่า กระแสของการดูละครออนไลน์เนี่ยมันก็มีผลต่อละครเรื่องหนึ่งเหมือนกัน หมายถึงว่า แม้แต่ว่าละครคุณหมีจะมีเรตติ้งที่ไม่ได้สูงเรตติ้งอาจจะได้แค่1หรือต่ำกว่า1แต่โฆษณาก็ไม่ได้หนีหายไปไหน คือเรามีแฟนคลับที่ดูละครตอนที่ on air จริง ๆ นับโฆษณาให้ทุกเบรกทุกวันที่ออกอากาศ บอกว่าจริง ๆ แล้วโฆษณามันยังอยู่เหมือนเดิมนะมันไม่ได้ไปไหนไม่ได้น้อยลงหรือว่าไม่ได้อะไรคือมันยังแน่นเท่าไหนก็เท่านั้นแหละเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าช่องก็น่าจะเก็บไอ้เรื่องราวที่คุณหมีออกอากาศอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เรตติ้งแค่นี้ แต่โฆษณายังเต็มอยู่ แล้วก็มีกระแสจาก อะไรนะ ออนไลน์อย่างนี้เนี่ย เอาไปประมวลใช้คิดว่าน่าจะเอาไปคิดใช้ทำกับเรื่องอื่นๆต่อไปในอนาคตนะครับ
แสดงว่านอกจากเรตติ้งที่เป็นตัวเลขแล้ว กระแส โซเชียลก็สามารถทำให้ลูกค้าตัดสินใจในการที่จะซื้อโฆษณาได้ต่อใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่อันนี้เป็นอันนึงเลยเพราะว่าลูกค้าตอนนี้เขาก็ไม่ได้ดูแต่ตัวเรตติ้งอย่างเดียวแล้วเขาก็ไปดูยอดวิวเขาก็ไปดูยอดของ trending ที่ติดอยู่ใน Twitter เทรนด์ Twitter ด้วยอย่างคุณหมีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ติดเทรนด์ Twitter ที่หนึ่งในทุกๆตอนแต่ว่ามันจะอยู่ใน5อันดับแรกตลอดเวลาทุกครั้งแล้วที่แปลกก็คือความที่เวลาออกอากาศมันไม่ตรงกันหมดใช่ไหมครับคือพอเราออกตอน สองทุ่มครึ่งเราไปจบ สี่ทุ่มครึ่งปั๊บเนี่ยเดี๋ยวสักประมาณ ห้าทุ่ม45ทาง Channel Netflix กับ3 plus ก็จะออกซ้ำใหม่มันก็จะมีคนจากต่างประเทศดูมันก็เลยทำให้ไอตำแหน่งของ trending ใน Twitter เนี่ยมันไม่ตกหายไปหลังละครจบมันยังคงวนเวียนวนเวียนอยู่นั่นมันตีสามตีสี่มันกลับมาขึ้นอันดับใหม่อะไรแบบเนี้ยข้ามวันไปเลยก็มีเพราะฉะนั้นอันเนี้ยน่าจะเป็นอันที่เอเจนซี่เห็นแล้วว่าตัวละครเนี่ยมันสามารถวนเวียนอยู่ในอันดับ trending ของ Twitter ได้ตลอดเวลาตราบใดที่ยังมีการเปิดชมละครเรื่องนี้อยู่ ก็น่าจะเป็นตัวที่ทำให้เขารู้สึกว่าความนิยมอ่ะมันต้องมาจากเรื่องเหล่านี้ด้วยแล้วเขาก็สามารถซื้อโฆษณาได้จากการตัดสินใจจากความนิยมเหล่านี้ด้วยครับ
ที่
ป้าแจ๋วตีถามหน่อยในแง่ของป้าแจ๋วเองเป็นคนทำละครเองอ่ะพอวันหนึ่งสมมติเราทำเรตติ้งสูงมาแต่พอวันหนึ่งเราทำเรตติ้งขอโทษนะครับมันเรตติ้งไม่ถึงหนึ่งอย่างเงี้ย ในมุมมองป้าแจ๋วนะวันนี้มันรู้สึกยังไงครับ
ถ้าเป็นแต่ก่อนคงใจหายแต่
อืมอืม
พอถึงเดี๋ยวนี้แต่ก่อนเราจำได้ไหมว่าคู่กรรมอย่างเงี้ยเรตติ้ง23 24 25
อ่าใช่
แต่เดี๋ยวนี้เรตติ้งของละครอันที่สูงที่สุดอ่ะ5เท่านั้นเอง แล้ว 5ทุกเรื่องด้วย5
ไม่เกิน อืม
6ก็ไม่ได้ทุกเรื่องด้วยส่วนมากที่ประคับประคองตัวเองอยู่ได้ก็เรตติ้งที่2กว่า3ใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่ครับ
ที่ช่องอื่นๆนะถ้าเป็นช่อง7เนี่ยเขาอาจจะ4 5หรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งแค่เนี้ยถือว่าเยอะแล้วเพราะฉะนั้นการที่เราได้1หรือได้ต่ำกว่า1เนี่ย เราก็ไม่คิดว่ามันแย่มากถึงขนาดนั้นคือตอนแรกอะดูตัวเลขอาจจะใจแป้วนิดนึงแต่เมื่อดูผลประกอบการที่เกิดขึ้นจากคนที่ดูออนไลน์ทั้งหลายแหล่ทั้งหมดเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่าตกใจอย่างที่คิด เพราะพฤติกรรมของคนดูอ่ะมันไม่ได้ดูตามปกติที่เคยเป็นมาเพราะฉะนั้นการที่เราไม่ได้ถึง3ถึง2ถึงอะไรแบบนี้มันก็อาจจะวูบหน่อยในครั้งแรกแต่พอผ่านไปสัก 2-3 อาทิตย์พอเราสำรวจพฤติกรรมของคนดูแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าในทันทีว่า มันไม่ได้เฟลมากขนาดนั้นคือตัวเลขอ่ะมันทำให้เรารู้สึกใจเสียจริงแต่ว่าพฤติกรรมของคนดูที่มีผลตอบรับกับเราโดยตรงในขณะที่ละคร on air นั้นน่ะมันทำให้เรารับรู้ได้เลยว่าคนดูให้ความสนใจกับละครเรื่องนี้มากพอสมควรและมากขึ้นทุกๆวันทุกๆตอนที่ออกอากาศ
ก็เห็นนักแสดงบอกว่ามันเป็นการถ่ายทำที่แบบว่า
ที่แบบเออ
แบบใหม่
ใช่ใช่ใช่คือเราทำแบบเดียวเราใช้กล้องคุณภาพเดียวกับที่ซีรีส์ต่างประเทศเขาใช้กันเราต้องถ่ายหลายครั้งแล้วก็เวลาตัดต่ออ่ะมันจะมี footage เยอะมากแต่ภาพมันจะคมชัดสวยมากแล้วก็เสียงดีมากเสียงเป็นสเตอริโอ
อ่ะ
อ่ะก็เชิญ
ป้าแจ๋วจะทำอีกไหมคะแนวนี้
เนี่ยคำถามสุดท้ายละ
ถ้าช่องอนุมัติให้ทำได้ก็ทำซิก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่
อ่ะดูติดใจติดใจ
ถ้าช่องก็อนุมัตินะถ้าช่องไม่อนุมัติก็ไม่ได้ทำ
เออ
แต่อีกรอบอีกนิดนึงอีกนิดนึงหลายคนจะบอกว่าแฟนคลับสายวายเขาอาจจะขัดใจนิดนึง
มีเรื่อง
love scene มันอาจจะน้อยไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
มันน้อยไป love scene มันไม่แบบวายจ๋าอะป้า
ถ้าจะวายจ๋าขนาดนั้นต้องไปฉายตอน5 ทุ่มแล้ว
ห้าทุ่ม
ถึงจะแลกแบคทีเรียกันขนาดนั้นอันนี้พี่ก็ว่าเยอะแล้วนะอันนี้ท่องก็ยังคลิปออกไปหน่อยเลยแต่ว่าจริงๆขอบอกว่า
ใช่
มีคนพูดนะสายวายก็บอกว่าบางทีแค่นี้เขาก็พอแล้วนะเขาก็รู้สึกว่าไม่ต้องเยอะขนาดนั้นนะไม่ต้องคือเก็บเผื่อให้เขากลับไปจินตนาการเองได้บ้างเขาก็ happy นะ
อื ม อืมอ่ะแต่ถ้า love scene น้อยแต่ทำไมต้องถอดเสื้อทุก EP เลยอะครับ
บ้า
ไม่มีแอร์เหรอครับที่บ้านนะครับ
ที่บ้านร้อน
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ไม่ทุก EP ตอนนี้เขาไม่ค่อยถอดแล้ว
โอเคครับ เออ
เขาไม่ค่อยถอดแล้วหลังจากนี้จะซับน้ำตากันอย่างเดียว
อ๋อ โอเคครับขอบคุณครับป้าแจ๋ว
ป้าป้า ป้าป้าละครเดี๋ยวถามนิดนึงป้าละครแนวนี้มีเรื่องไหนที่อยู่ในใจที่อยากจะทำบ้างไหมป้า
วายเนี่ยเหรอ
วายนี่แหละครับ
โอ้มีนิยายอยู่อีก4 เล่มมาที่รออยู่อ่ะ มีทั้งเป็นพีเรียด2 เล่มพีเรียดต่างกันด้วยนะเป็นพีเรียดแต่งตัวโบราณมากรัชกาลที่3พีเรียดรัชกาลที่7 8อันหนึ่งแล้วก็เป็นละครที่เป็น parallel อีกเรื่องหนึ่งเก๋เป็นเรื่องรุ่นพ่อกับรุ่นลูกอะไรแบบเนี้ย และอีกเรื่องก็เป็นเรื่องอะไรอะ เรื่องขำๆหน่อยคือมันมีหลายเรื่องอยู่ในมือตอนนี้ที่อ่าน4 เรื่องแต่คิดว่าช่องก็อาจจะยังไม่ให้เราทำมามั้ง ถ้าได้ทำก็สนุกดีเพราะเรื่องที่อ่านอยู่เนี่ยมีเนื้อหาเยอะไม่แพ้เรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์เลย มีเยอะมาก
แอบไปซื้อลิขสิทธิ์ไว้หรือยังครับป้าจองไว้ก่อน
อย่างที่ซื้อไว้ก็เสียตังค์เปล่าสิเขาไม่เราทำเนี่ย เดี๋ยวถ้าได้ทำก็ออกมาบอกเองแหละว่าได้ทำ เนาะ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับป้าครับ
ขอบคุณครับป้าขอบคุณครับป้าแจ๋วขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะป้าแจ๋ว